สวัสดีครับ ชื่อนายพีรเศรษฐ์สุริยันครับ ชื่อเล่นชื่อว่าเบนซ์นะครับ ก็อยู่โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ คณะภารกิจก็คือคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ทักษะอะไรที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตแต่โรงเรียนไม่เคยสอน
ผมคิดว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ safe zone สำหรับผมมาก อย่างที่เขาว่ากันคือแบบโรงเรียนเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของเราจริงๆอ่ะ คือก็มีคุณครูเหมือนว่าก็เป็นบิดามารดาของเราแบบอีกคนนึงจริงๆอะครับ เหมือนเราก็สอนทั้งความรู้ทางคุณธรรมจริยธรรมเนาะ คือแบบผมก็ขอบคุณครูมากจริงๆ อันนั้นมันเป็นในเชิงทฤษฎีอะครับ แต่ว่าคือถ้าเราออกไปเจอโลกภายนอกแล้วอะสุดท้ายแล้วเหมือนว่าเราก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการที่เราจะลองว่าสิ่งนี้มันถูกหรือว่าสิ่งนี้มันผิด แต่ว่าจนสุดท้ายแล้วเราก็เอามันมาเป็นประสบการณ์แล้วก็นำไปพัฒนาต่อไป แล้วก็ใช้ในการตัดสินใจ เรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ครับต่อไปเรื่อยๆ